สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holidear นะคะ คลิปนี้นะคะเดียอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคการจัดโต๊ะทำงานให้เรารู้สึก productive มากขึ้นค่ะ แล้วก็พามาอัปเดตโต๊ะทำงานของเดียนะตอนนี้ด้วยนะคะ ว่าเดียมีเทคนิคการจัดโต๊ะทำงานอย่างไรบ้างเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะคะ ที่รู้สึกว่าท้อแท้จากการทำงานเหลือเกินเบื่อหน่ายมากๆคิดงานไม่ออกไอเดียไม่มาเนี่ยเผื่อมันจะช่วยกระตุ้นให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึก productive มากขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าไม่รอช้าดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูเทคนิคแต่ละข้อของเดียกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึก productive มากขึ้นค่ะสำหรับเทคนิคข้อแรกนะคะสำหรับเดียเนี่ยเดียว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันส่งผลทางด้านสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของเดียเลยนะคะ นั่นก็คือเทคนิคของการเลือกเก้าอี้ทำงานที่เหมาะกับตัวเองที่สุดค่ะ เดียว่าข้อนี้โคตรสำคัญสำหรับเดียเลยค่ะ เพราะว่าไหนๆเราจะต้องนั่งทำงานทั้งวันแล้วอ่ะแล้วสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับมันทั้งวันอ่ะนั่นก็คือเก้าอี้นะคะ ถ้าเราเลือกอะไรที่สบายกับร่างกายเราที่สุดนะคะ มันก็ส่งผลทางด้านสุขภาพกายให้กับเราเนาะพอสุขภาพกายเราดีเราไม่รู้สึกปวดตัวเรานั่งสบายมาก ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างไหลลื่น โดยที่ไม่มีแบบสุขภาพกายมาขัดให้เรารู้สึกแบบโอ๊ยปวดตัวจังเลยโอ๊ยปวดคอจังเลย ต่อให้มีคนมาบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเก้าอี้เนี้ยมันนั่งสบายมากมันเป็นเก้าอี้ที่ดีที่สุดของเขาเดี๋ยวพูดเลยว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเก้าอี้ที่ดีที่สุดของเราก็ได้ค่ะ เพราะว่าเก้าอี้อ่ะมันเลือกคนนะ เพราะคนเราอะค่ะสรีระมันไม่เหมือนกันทั้งความสูงรูปร่างขนาดหลังค่อมหลังแอนหลังแหงนคือทุกคนมีสรีระที่แตกต่างกันเนาะดังนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อเก้าอี้ที่เราจะนั่งด้วย เดียก็เลยอยากแนะนำว่าเออไหนๆเราจะต้องลงทุนเก้าอี้สักหนึ่งตัวแล้วอะอยากให้เพื่อนๆอะไปลองทดลองนั่งดีกว่าค่ะ หลาย ๆ แบรนด์เขาก็จะมีนักกายภาพนะคะ คอยแนะนำให้กับเราด้วย พอสุขภาพกายเราดี เราไม่รู้สึกปวดคอปวดตัวแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้โดยที่ดีทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะสำหรับเทคนิคข้อที่สองนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึก productive ในการทำงานมากขึ้นนะคะ เดียว่าข้อนี้ส่งผลทางด้านของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกให้กับเราเลยนะคะ นั่นก็คือการสร้างกลิ่นที่ดีในห้องทำงาน หรือว่าการสร้างกลิ่นเพื่อเพิ่มพลังในการทำงานค่ะสำหรับเดียนะคะ เดียว่ากลิ่นอ่ะเป็นอะไรที่ส่งผลต่อการทำงานให้กับเดียมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองคิดภาพนะคะ ถ้าบริเวณที่เพื่อนๆทำงานอยู่เนี่ยนะคะ มีคนแบบฉีดน้ำหอมคือฉุนมากๆ เป็นกลิ่นที่แบบโอ๊ยเราไม่ชอบเลยเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกเลยก็คือเราก็จะรู้สึกปวดหัวจะอ้วกคลื่นไส้แล้วก็รู้สึกไม่มีสมาธิใช่ไหมคะเพราะว่ากลิ่นอ่ะมันส่งผลต่อระบบประสาทการรับรู้ของเรานะคะ ทางด้านของอารมณ์ทางด้านของความรู้สึกนึกคิด หรือทางด้านของความจำด้วยนะคะ คนก็เลยมักจะนำเอากลิ่นเนี่ยแหละค่ะมาบำบัดสิ่งต่างๆในร่างกายให้กับเรานะคะ อย่างใครที่รู้สึกแบบปวดหัวจะเป็นลมเนี่ยก็จะเอายาดมมาให้เราดมใช่ไหมคะเพื่อทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ดังนั้นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยหมดพลังไม่มีกำลังในการทำงาน รู้สึกหมดไฟ รู้สึกไม่มีสมาธิอยากกระปรี้กระเปร่าอยากตื่นตัวเนี่ยนะคะ ลองใช้กลิ่นนะคะ มาเป็นตัวบำบัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานดูค่ะ อย่างเดียเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบใช้ก้านน้ำหอมปรับอากาศในบ้านมากเลย เพราะว่าเดียรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายดีค่ะ ไม่ต้องมาคอยระมัดระวังหรือว่าไม่ต้องมาคอยชาร์จแบตอะไรให้มันวุ่นวายอ่ะแค่ปล่อยทิ้งไว้อ่ะ บ้านก็หอมแล้วนะคะ โดยส่วนตัวใช้แล้วชอบมากก็จะเป็นของแบรนด์ The Ultimate Spectrum นะคะ เขาจะเป็นก้านน้ำหอมปรับอากาศค่ะ ที่เขาจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติล้วนเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ Essential Oil แล้วก็สารสกัดเทอร์ปีนนะคะ เขาก็จะมีสรรพคุณที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ช่วยอาการนอนไม่หลับ แล้วก็ลดอาการซึมเศร้าให้กับเราด้วยนะคะ โดยแบรนด์นี้ตอนนี้เขามีทั้งหมด สี่กลิ่น แล้วคือตอนที่เดียตัดสินใจจะเอานะ ตัดสินใจยากมากค่ะ เพราะว่ามันหอมทั้ง สี่กลิ่นเลย แล้วทั้ง สี่กลิ่นอะมันเป็นสไตล์ที่แตกต่างกัน มันเหมาะกับการนำเอาไปไว้ในห้องที่แตกต่างกันด้วย เราก็เลยแบบตัดสินใจซื้อสี่กลิ่นไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่เดียได้มา เดียได้มาเป็น New Year Set นะคะ ถ้าเรา add ไลน์เขาอะเราจะได้ส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาท เพราะว่าเราเป็นลูกค้าใหม่ใช่ปะเขาก็จะมีส่วนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เผื่อใครสนใจก็ลองไปดูเซตนี้ได้นะ เดียว่ามันคุ้มดีค่ะทุกคน กลิ่นของเขาว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความเฉพาะกว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่เดียดมมานะคะ เดี๋ยวเดียจะมาบรรยายสี่กลิ่นคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่ากลิ่นมันจะเป็นโทนประมาณไหน แล้วก็เดี๋ยวแปะส่วนผสมหลักแต่ละกลิ่นเอาไว้ให้ด้วย เพราะว่าส่วนผสมเขาค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มีสรรพคุณที่ช่วยแบบด้านที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปไว้ในห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นห้องนอนอะไรแบบนี้ก็จะได้ไปตัดสินใจเลือกกันถูกด้วยนะคะ กลิ่นที่เดียใช้ในห้องทำงานนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นนี้เลยค่ะ กลิ่น Energizing Yourself นะคะ ตัวส่วนผสมหลักของเขาอ่ะมันจะมาจากส้ม citrus ผสมกับวานิลานะคะ กลิ่นเนี้ยมันจะมีความเป็นแบบกลิ่น fruity หน่อยๆ แต่ก็มีความหอมหวานอ่อนๆนะคะ เหมือนเป็น feel แบบผู้หญิงที่มีความอ่อนหวาน แต่ก็มีความสดใสขี้เล่นอะไรแบบเนี้ยเขาจะเป็นกลิ่นที่ช่วยให้เรารู้สึกแบบกระฉับกระเฉง ผ่อนคลายมีสมาธินะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของคลายความเครียดความเหนื่อยล้า แล้วก็ลดความวิตกกังวลด้วยนะคะ มาต่อด้วยกลิ่นที่ สอง กันดีกว่านะคะ เป็นกลิ่นที่เดียเอาไว้ในห้องรับแขกค่ะ เขาจะเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Welcome Home นะคะ ส่วนผสมหลักของเขาจะเป็นพวกกลุ่มเบอร์รี่ผสมกับดอกไม้ค่ะ เดียว่ากลิ่นเขาจะคล้ายๆกับน้ำหอมแบรนด์ดัง ๆ เลย ที่เวลาที่เราดมอ่ะมันจะให้ความรู้สึกที่เหมือนแบบผู้หญิงเซ็กซี่ที่ชวนให้เราเข้าหา เขาจะมีสรรพคุณที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่น ตื่นตัวกระปรี้กระเปร่านะคะ ต้อนรับเช้าวันสดใสสำหรับกลิ่นที่ สาม นะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เดียชอบมากๆเลยค่ะทุกคนและเดียเอาไว้ในห้องนอนนะคะ เขาจะชื่อว่ากลิ่น Alive นะคะ เขาจะเป็นกลิ่นพืชผลไม้เมืองหนาวนะคะ เขาจะช่วยปลุกกระตุ้นอารมณ์ให้เรารู้สึกสดชื่น แจ่มใสนะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายแบบอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า หรือว่าลดอาการอ่อนเพลียด้วยนะคะสำหรับกลิ่นสุดท้ายนะคะ ชื่อว่ากลิ่น Refreshing Time ค่ะ ส่วนผสมหลักของเขาอ่ะก็จะเป็นดอกส้มผสมกับสาระแหน่นะคะ คือเป็นกลิ่นที่แบบสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน อย่างใครที่ต้องการจะเอาไปไว้ในห้องที่แบบดับกลิ่นอับอะไรแบบนี้นะคะเดียว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะเดียจะเอาไปไว้ในห้องน้ำนะคะ หรือว่าใครอยากจะไปดับกลิ่นในห้องแต่งตัวอะไรแบบนี้กลิ่นนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ เผื่อว่าใครสนใจก้านน้ำหอมปรับอากาศของแบรนด์ The Ultimate Spectrum นะคะ เดี๋ยวเดียแปะพิกัดเอาไว้ให้ แล้วก็กระปุกหนึ่งอ่ะมันจะตกประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็นแบบ New Year Set แบบเดียเลย เดี๋ยวว่ามันคุ้มมากเลยค่ะ มันจะเหลือประมาณแบบ สอง องพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วก็ถ้า add ไลน์เขาไปอีกอ่ะมันจะได้ส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ อย่างใครที่รู้สึกหมดพลังไม่มีกำลังในการทำงานรู้สึกเครียดไม่ผ่อนคลายเลย อยากกระตุ้นตัวเองในการทำงานอยากเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองใช้กลิ่นอ่ะเป็นตัวบำบัดดูนะคะ เพราะเดียร์ว่ากลิ่นอ่ะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานให้กับเราได้เหมือนกันนะคะสำหรับเคล็ดลับข้อที่สามนะคะ เทคนิคข้อนี้นะคะ เดียร์ว่ามันช่วยลดความเบื่อหน่ายในการทำงานให้กับเดียร์มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเทคนิคของการสร้างบรรยากาศใหม่ๆนะคะ คือเดียเป็นคนหนึ่งที่ชอบจัดโต๊ะทำงานมากนะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นธีมนู้นธีมนี้ของเดียไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเดียรู้สึกว่าเวลาที่เรานั่งทำงานบนโต๊ะทำงานทุกวันอะบางทีอะพอเราเจอสภาพแวดล้อมเดิมๆมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น เดียว่าการที่เราสร้างบรรยากาศใหม่ๆ อาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้นะคะ เดือนละครั้งอะไรแบบนี้มันก็จะช่วยลดบรรยากาศที่จำเจในการทำงานให้กับเราด้วยนะคะ อย่างใครที่ทำงานออฟฟิศใช่ปะเวลาถึงเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลปีใหม่ สิ่งที่ต้องมาในออฟฟิศของเราคืออะไรคะต้นคริสต์มาสก็ต้องมาแล้ว Jingle Bell ก็ต้องมีแหละของขวัญก็ต้องวางแล้วป้าย Happy New Year ก็ต้องห้อยแหละซึ่งเวลาที่เรานั่งทำงานเนี้ยค่ะ เวลาที่เรามองไปเอ้ยมันก็รู้สึกฮิวใจเรา เพราะว่าเวลาที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอะใกล้เทศกาลวันหยุดแล้วมันก็จะมีความแบบเฮ้ยฮึกเหิมทำงานอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็จะได้หยุดแล้ว ซึ่งเดียร์ว่าบรรยากาศอ่ะมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างของเราได้ดีเหมือนกันเนาะสำหรับใครเนี่ยนะคะที่แบบเออฟังข้อนี้ก็อยากลองบ้าง แต่ไม่รู้ว่าเอ้ยจะจัดโต๊ะทำงานในธีมสไตล์แบบไหนดีนะคะ อันนี้เดียแนะนำเลยว่าให้เพื่อนๆเนี่ยแต่งในธีมสไตล์ที่เราชอบค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เราชอบอะไรเราก็แต่งตามสไตล์แบบนั้นเลยค่ะ จัดได้หมดเลยนะคะ มันไม่มีอะไรถูกอะไรผิด เพราะมันคือโต๊ะทำงานของเราค่ะ เราสามารถแต่งในแบบที่เราชอบได้เลย พอเราแต่งในแบบที่เราชอบแล้วอะค่ะ เวลาที่เราแบบพักผ่อนสายตามองไปรอบๆอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกหิวใจ เพราะว่ามันมีแต่สิ่งที่เราชอบถูกปะอย่างตอนนี้เดียชอบทรงคัง เดี๋ยวก็เอาทรงคังมาแปะ เวลามองก็แบบโอ๊ย happy ผู้ชายอะไรทำไมมันน่ารักจังเลย มันเป็นโต๊ะทำงานเรา เราสามารถจัดทุกอย่างได้แบบตามสไตล์ของเราเลยนะคะ ทรงคัง <laughs> น่ารัก <laughs> เนี่ยแค่หันไปมองก็ happy แล้วสำหรับใครที่แบบว่าเออขี้เกียจไม่ได้แบบอยากจะจัดโต๊ะอะไรขนาดนั้นเนาะอาจจะจัดเป็นแค่วางมุมมุมนึงก็ได้ค่ะ วางของที่เราชอบหรือวางต้นไม้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างเดียร์เคยไปอ่านมาเขาบอกว่าผลวิจัยจากการที่เราเนี่ยวางอะไรที่มันเป็นพื้นที่สีเขียวไว้ในสายตาของเราอะค่ะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายเวลาที่เรามองลดความเครียดต่างๆด้วยนะคะ ธรรมชาติมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออฮิวใจดีเนาะขอนอกเรื่องให้ฟังละกันว่าบรรยากาศอะมันส่งผลต่อความ productive ในตัวเดียมากๆเลยนะเพราะว่าอย่างตอนเด็กๆอะทุกคนคือเดียเป็นคนที่แบบไม่ชอบการอ่านหนังสือเลย เวลาที่จะสอบอะไรแบบนี้เราก็จะแบบเข้าห้องสอบแล้วก็กามั่วๆไปเลย โดยที่เราไม่อ่านข้อสอบเลยสักข้อ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ เด็กๆสำหรับใครที่ฟังอยู่อย่าทำแบบนี้นะคะ ซึ่งมันมีวันหนึ่งค่ะทุกคนตอนนั้นมันน่าจะเป็นช่วงตอนป หก จะขึ้นม หนึ่ง ที่บ้านอ่ะก็กั้นห้องให้เราแยกมาอยู่คนเดียว หลังจากนั้นอ่ะเราก็เลยแบบเออลองจัดห้องในแบบที่เราชอบเนาะจัดโซนโน้นโซนนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากอยู่ห้องเนี้ยไปนานๆเลยค่ะทุกคนเริ่มหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเราอยู่ห้องเนี้ยแล้วเรา happy จนมาถึงวันที่เราจะแบบเข้าห้องสอบแล้ว แล้วเรารู้คำตอบของข้อนั้นนะทุกคนมันเป็นอะไรที่ฟินม มากๆ คือแบบวันนั้นก็แบบกาอะกาทุกคนจากอันดับที่แบบ สี่สิบ กว่า มาอยู่อันดับที่ ห้า มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยกูทำได้ยังไงวะ ที่เล่ามาทั้งหมดอะนะคะ ทุกคนก็คือแค่อยากจะบอกว่าบรรยากาศเนี่ยนะคะ มันส่งผลต่อความ productive ในตัวเดียมากๆนะคะ ต้องขอบคุณที่บ้านมากๆในวันนั้นที่กั้นห้องเรานะคะ แล้วเราก็ติดภาพ เอฟ โฟร์ ทำให้เราเนี่ยได้ที่ ห้า ตอนม หนึ่ง ค่ะ เออ ลองไปอยู่ในบรรยากาศที่เราชอบดูนะคะ บางทีมันก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นความ productive ในตัวเราขึ้นมาได้นะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยคิดไอเดียอะไรออกใหม่ๆก็ได้ค่ะสำหรับเทคนิคข้อที่สี่นะคะ ที่มีความสำคัญมากๆที่จะทำให้งานของเราอ่ะมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วเราก็รู้แผนเป้าหมายในชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยนะคะ นั่นก็คือการเขียน to do list หรือว่าการเขียนแผนเป้าหมายในแต่ละวันว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ เดียร์ว่ามันโคตรสำคัญเลยทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้เราอ่ะสามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบเนาะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เราไม่เขียน to do list ให้กับตัวเองเลยอะแล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างอะบางทีอะเราก็จะทำงานไปโดยที่เราไม่มีทิศทางกำหนดให้กับเราทุกคนทำอันนี้ไปทำอันนี้มางานที่มันออกมา มันก็ไม่มีประสิทธิภาพด้วย งานบางอย่างก็ไม่เสร็จตาม deadline ที่มันกำหนดด้วยอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยการเขียน to do list อะมันเป็นอะไรที่ดีกับเรามากๆเลยนะคะเดี๋ยวแนะนำว่าพอเราเขียนไปเสร็จปุ๊บเนาะให้แปะเอาไว้ในระดับสายตาหรือว่าจุดที่เรามองเห็นจะเขียนที่ไหนก็ได้นะคะ กระดาษ iPad แท็บเล็ต Post-it เขียนที่ไหนก็ได้เลยค่ะ มันก็จะทำให้เราอ่ะไม่ลืมทำสิ่งนั้นด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดียแนะนำให้เรียงลำดับความสำคัญด้วยนะคะ อะไรที่มันสำคัญหรือว่ามันมีกำหนด deadline ว่าเราจะต้องส่งแล้วอ่ะเราจะต้องเอาไว้ที่ลำดับต้นๆนะคะ ส่วนอะไรที่มันเป็นงานรองหรือว่างานที่ไม่ได้รีบมากเนี่ยนะคะ ก็ list เอาไว้บริเวณด้านล่างนะคะ เพื่อที่ว่าสมมติว่าถ้าวันนี้เราทำสิ่งที่สำคัญเสร็จไปแล้ว แต่ว่างานรองเรายังไม่เสร็จมันก็ไม่เป็นไรถูกไหมเราก็สามารถขยับงานรองอันนี้ไปทำพรุ่งนี้ก็ยังไม่สายก็ให้เรียงลำดับความสำคัญด้วยนะคะแล้วก็นอกจากจะแปะพวก to do list ต่างๆบนโต๊ะทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าแปะพวกเป้าหมายหรือว่าแรงบันดาลใจอ่ะก็ส่งผลต่อความ productive ของเราเหมือนกันเนาะอย่างสมมุติว่าใครเนี่ยนะคะมีแผนว่าแบบเฮ้ยปีนี้ฉันจะต้องได้เงินร้อยล้านเราก็เขียนไปเลยค่ะตัวใหญ่ๆแล้วก็แปะไว้เลยนะคะ แค่คิดถึงเงินร้อยล้านอะเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะทุกคนเผื่อว่าวันหนึ่งเรารู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีไฟในการทำงานเลย เราไปเห็นคำที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้อะมันก็อาจจะทำให้เราแบบฮึกเหิมมากขึ้นเลยความ productive มันมาจากไหนก็ไม่รู้อะตั้งใจทำงานอีกสักครั้งวะบางคนอาจจะแบบเอ้ยปีนี้ฉันจะต้องลดน้ำหนักให้ได้ ปีนี้ฉันจะต้องไป meeting โอป้าให้ได้ ปีนี้ฉันจะต้องไปต่างประเทศห้าที่อะไรแบบนี้ก็สามารถแปะเป้าหมายได้เลยนะคะ เดี๋ยวว่ามันเป็นตัวช่วยกระตุ้นความ productive ให้กับเราได้ดีเลยค่ะสำหรับเทคนิคข้อที่ห้านะคะ เดียร์ว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งข้อค่ะ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจัดโต๊ะทำงานนะ แต่อันนี้ขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะเดียร์ว่ามันทำให้การทำงานของเราอ่ะมันออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ก็คือการเลือกทำงานในช่วง prime zone ค่ะ งงใช่ไหมคะว่า prime zone คืออะไรใช่ไหมคะ คือเดียเคยไปอ่านวิจัยวิจัยหนึ่งมาค่ะ เขาบอกว่าคนเราอะค่ะจะมีช่วงที่สมองแล่นหรือว่าช่วงที่สมองของเราอะทำงานได้อย่างเต็มที่เนี่ยนะคะ ประมาณ ส สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันค่ะ ซึ่งช่วงเวลาเนี้ยนะคะเขาจะเรียกว่าช่วงเวลา prime zone นะคะ แต่ละคนเนี่ยนะคะก็จะมีช่วงสมองแล่นหรือว่าช่วง prime zone ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะอยู่ในช่วงเช้า บางคนอยู่ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย ช่วงกลางคืน ตัวเดเองอ่ะจะอยู่ในช่วงเช้านะคะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ หาช่วง prime zone ของตัวเองให้เจอค่ะว่าตัวเองอ่ะมีช่วงสมองแล่นอยู่ในช่วงไหน และเราก็เลือกนำเอางานที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะคะ มาทำในช่วง prime zone ค่ะ มันก็จะทำให้งานที่ออกมาเนี่ยนะคะ ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะสามารถใช้สมองได้อย่างเต็มที่ในช่วงนั้นนะคะ และนอกจากที่เราจะเลือกทำงานในช่วง prime zone แล้วนะคะ เดียว่าการทำงานแบบ work life balance น่ะก็มีความสำคัญและเดียให้ความสำคัญกับมันมากๆเลยนะคะ คนเราอะค่ะไม่สามารถที่จะทำงานได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันโดยที่แบบไม่พักเลยนะคะ เดียว่านอกจากงานที่มันออกมามันอาจจะไม่ดีแล้ว เดียว่าเราจะป่วยด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสุขภาพใจเรามาแล้วใช่ไหมสุขภาพกายเราก็ต้องตามมาด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยกำหนดเวลาทำงานแล้วก็กำหนดเวลาพักของตัวเองด้วยนะคะ อาจจะประมาณแบบชั่วโมงละ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าตอนพักเราจะต้องไปนอนอย่างเดียวนะ ทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะกอดตุ๊กตาเล่นกับสัตว์ ออกกำลังกาย กินน้ำกินขนม ฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ทำอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าการที่เรานั่งทำงานทั้งวันโดยที่เราไม่พักเลยอ่ะ บางทีพอนอกจากที่เราจะกดดันแล้วเดี๋ยวว่ามันเกิดความเครียดด้วยนะคะ ทุกคน บางทีมันอาจจะเครียดไม่รู้ตัวก็ได้ ดังนั้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้เรากำหนดเวลาพักของตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับที่เดียใช้เพื่อปลุกความ productive ในตัวเดียค่ะ ก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ เผื่อใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกไม่ productive เลย รู้สึกว่าทำงานออกมาไม่มีแบบประสิทธิภาพเลยก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะคะ ยังไงก็สู้กันต่อไปนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปยังไงเดียฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยค่ะ เดียไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ